พี่น้องครับ ผลไม้ตามฤดูกาล โอ้ ยุงกะหลาย เริ่มสิออกมาครับ นี่แก้วมังกร แก้วมังกร เมา ต้นนี้หวานเด้ครับนี่ ต้นนี้หวาน แต่ว่าแฮ่งอยากหน่วยน้อยอยู่ บ่ทันสุกครับ ต้นนี้บ่ทันสุก เมา บักเมา บักเมา เห็นบ่ครับ แดงกำลังสุกแล้วครับ เมา อันนี้ผักหวานป่า โอ้ ยุงหลาย ยุงหลาย ไป ออกไปก่อนครับ ยุงหลายครับ นี่ต้นหนึ่งครับ นี่ต้นนี้ก็สูง ต้นสูงแล้ว ต้นนี้ก็สุกแล้วครับ เฟียนะครับ เอา ผลไม้ตามฤดูกาล